พี่บอยเท่าไหร่ละ
16
ดูไงอะเวล7
ไม่บอก
USC ESC 7ป้าป้าป้า ชิดี้ <laughs> หยิบตัดหน้ากูเว้ย ไปอีกแล้ววะ
ยา
มีคนซวบของ
อุ๊ย
เออหน้าชาเลย <laughs> อ๋อเนี่ยกระดานเมื่อกี้อะไรปักแต่ว่าเป็นโหมดยากขึ้น
เฮ้ย
น่าจะใช่นะ
อยู่นี่มันเฮ้ย อะไร
น่าจะ
ทำไมกูหาอะไรไม่เจอเลยวะ
มันเป็นกระพริบไงพี่เป็นกระพริบกระพริบ
ปักมาหมดแล้ว
โอ้นักดาบมา นักดาบละ
มาถึงมาเลยเหรอ
โอ้ย แม่งเยอะจังไวอะ
ใช่
แล้วยังไม่ทันได้เดินออกไปนี่เลย
Everybody help me
ใครเดินอยู่วะหลังกูเปล่าวะ
กดไนวิชั่นดูอ่ะพี่
เพลง ผมเรื่องนี้แล้วนะ
โอเคสวัสดี
โอ๊ย
สวัสดี
อันนี้
ลองเจอนักดาบอ่ะพี่
นะ
ฮะ
นะ อืม
ไงถึงไง
งะงะ
ไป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  อุ๊ยนี่ไงนักดาบเนี่ย
เอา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 
มามามา
ถึงแม่เหรอ
ระวังนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เจอเจ้าแซมปลอม
เจ้าเซปลอม
ทีม มันทีมผมเลยเมื่อกี้นี้
โอเค
ไม่ได้เลยเลย
หากล่องไม่เจอเลย
มามามา
อ่ะ
เฮ้ยสวัสดี เฮ้ยมา
เอาเลยเหรอ
มามันเอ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 า
ไปแล้วเว้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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 ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย แหลม
อันนี้อ๋ออันนี้ดึงไอ้นี่ปักอะดึงเด็กอะดึงเด็กไปหย่อนทิ้งอะ
ภาษาที่ไหน โอเคโอเคโอเค
เคาะเลย
ต้องดึงไงอ๋อต้องไอ้นี้ก่อนดีกว่า
ไปหาเด็กไปหาเด็ก
ปิดเครื่องก่อน
หาไปเอาสายไฟก่อน
ปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องก่อน
ใช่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 
เฮ้ยกันไลท์เนวิชั่น
ลอย
ลองไปทีหนึ่ง
นะ ระวังระวังระวัง มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันล้มมันล้มมันล้ม
โอ้ยโอ้ย
โดนปักอีกเฮียเอ
เรียบร้อยโดนกับดักอีก้เอ้า
ย
เอ้า
โอ
โด้นอะมุกเดียวโอ้ยกูโดน มั่วเลยมั่วเลยไปดีกว่าไอ้เหี้ย เอวเอว เอว โอเคถอนไปแล้วเหรอ โอเคสวยไปไปไป ออก
ลงล่างเหรอ
โอ้ยเอา
มาแต่ เอ้าปักโดนอะไร
relax hey man <laughs>
โอ้ why are you running no <laughs> ไปแล้วโอ้
เออ
อย่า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 
เออ
อย่าอย่ากูมีสตองมาไปน้อง
เออ
ลงไปนอนซะ ไปละ มาโซนใหม่เลยพี่มาโซนใหม่เลย
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรโซนใหม่
วิ่งมาวิ่งมา
โซนใหม่ไม่ได้ทำอะไรนะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ถอนสวิตช์เหมือนเดิม
โอเค
อย่างคำเมื่อกี้ที่เราเล่น
แกลบ
อะไรนะพี่
ถอนสวิตช์
หาสวิตช์แล้วก็เอาเด็กไปหย่อน โอเค กูโดนตีไปรอบเมื่อกี้ไหมไง
เฮ้ย รู้
มียา
โอเคพี่เจอเด็กละ พี่เจอเด็กละ หาสวิตช์หาสวิตช์
เฮ้ยโอ้โหนี่มัน
สวิตช์อยู่ข้างหน้า
เทพ
อ่ะทำไมเข้ามาทำไมสวิตช์อยู่ข้างหน้าพี่
เด็ก
หน้าไหนหน้าไหนอะ
ต้องไปถอนสวิตช์ก่อนพี่ มันต้องถอนเด็กไปบดทิ้ง
เดี๋ยวผมยกเองเด็กอะ
สายไฟในห้อง สายไฟ นี่กดโอเค
ไม่กี่เราเข้ามาในห้องโอ้ย
ระวังระวังไอ้ดำนี่ไงดีนะกูปาทัน มาเอาของมาเอาของเร็วเร็ววิ่งวิ่งไปเอาของเดี๋ยวผมจะให้ ฮัลโหล
ฮะพี่เหรอ
เร็วมาเร็วมาเร็วผมปาผมรออยู่เร็วเร็ว วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
เด็กละ
ทันมันอยู่
ผมยิงเด็ก
เอาเด็กพี่ไปเอาเด็กในห้องในห้องในห้องนู่น
ห้องไหน
อ๋อแล้วใช่ไหมโอเคโอ้โห stun อีก
ไปโซนต่อไปไป
stun อีกไอ้เหี้ย
นี่เหรอ
ไปโซนใหม่เลยไปโซนใหม่เลย
อ๋อ แล้วกูโดนปิด
stun อยู่มัน stun อยู่
อ้าวชิบหายละ
อ่ะเหี้ยแม่งฝั่งตรงข้ามกูอีก
อันนี้คือเราไปไหน
มาตรงนี้ที
มา หลังมาบักหลังมา หลังมาหลังมาหลังมา
หาเด็กหาเด็ก
หาเด็กแล้วก็หาสวิตช์พี่
โอ้ยมันมา
ขึ้นมาขึ้นมา
เจอเด็กแล้วเจอแล้ว
หาสายไฟเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ยใครตีกู
อยู่ไหนกันนะ
โอ้ยโอ้ยโดน
คิว
ได้ของแล้วของแล้ว
อี โอ้โดนตีเยอะ
ชิวเฮาส์
พอเราจับทิกได้มันก็สบายสบายแหละ ใครเอาแบตเตอรี่
โอ้ยเหี้ย โอ้ย
คอยโดนอีก
โดนโอ้ยโอ้ย
มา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  มา
โอ้
อยู่ไหนวะน่ะ โดนใครไล่อยู่
เหี้ยประตูแม่งปิด
สามตัว
เอาไปแล้วไปมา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 มันล้มอยู่พี่มาวิ่งมาวิ่งมา
อันนี้เราทำไม
โอ้ มองไม่เห็น
ไปหาโซนพี่โซนอีกโซน ระวัง screamer screamer แม่งเยอะเอาแบตเตอรี่ไปแบ่งให้
Useful.
อีกโซนนึงอยู่ไหนวะ ฝั่งโน้นปะ
Over there.
ฝั่งโน้นปะ โอ้แม่งเต็มเลยข้างหน้าเต็มเลย ปักข้างหน้าเองสองตัวระวัง
ได้ละเจอเด็กแล้วเจอเด็กแล้วหาใส่วะ
โอเคโอเค ไปดีกว่า
อ๋อประตูไม่สุ่มเปิดปิดนี่หว่า
ใช่พี่ มันปิดแค่บางอันมันไม่ได้สุ่มหมดเลย
ข้างหลัง ข้างหลังมา
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมา
วิ่งมาวิ่งมา
มันซุปเปิดปีพี่ประตูอะ
ปิดประตู ล็อก
ได้นักดาบ
เอ้าไอ้เจนี่แม่งอ้อม <laughs> มันอ้อมไปหาตาแซมแล้วอ๋อมีสองตัวนี่หว่าโอ้ชิบหาย
ที่ไม่ประตูเนี่ยแล้ว
ตาแซมมาช่วยบังประตูหน่อย บังประตูก่อนบังประตูก่อน
อ้า
บังประตูก่อนบังประตูก่อน
บึ้ม
โอเค โอเควิ่งแยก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 ก่อน เดี๋ยวผมไปหาของก่อนของไม่มีเลยอะ
อ้า
เดี๋ยวกลับเลยพี่
เสร็จแล้วเหรอ
เหนื่อยเหนื่อย
แตกแล้วเหรอ
อ่าฮะ
โอเคไปพี่กลับมา
แล้วนะทางมันปิด
ยูนิคอร์นกับโปสเตอร์อย่างเดียวเลย
โอ้ยเหนื่อย
เรียบร้อย อยู่ไหนวะน่ะ
อยู่ข้างหลัง
โอ้ยเหี้ย fucker
โหตรงนี้เป็นสองตัว
ตันแล้วออกมาออกมา
ออกมาเจอเต็มเลยพี่
ออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่พี่
ช่วงแถบแล้วข้างหลังมันวิ่งสวนมาได้
โอเคโอ้โหมันนี่มันปิดใส่หน้ากูเลยเนี่ยกูจะวิ่งเข้าไปที่ผาย
ชิป
โอเค เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู เปิดประตู วิ่งมาวิ่งมาพี่
โอ้
อุ้ยระวัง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 
ไหนกันไหนกันไหนกัน
รอให้มันโดนแถบตัวใหญ่เดินมาเร็ว โอเคโดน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 
เออ
ไหนไปทางไหน
ตามออกกันนะครับ
ออกทางไหน
ทางไหนอะมาร์กดิ
เองเล่นอยู่คนเดียวเลยปักไม่รอเพื่อนเลย
อันนี้
ไกลๆนู่นเหรอ
เอาเหรอ โอ้แม่หวัดดีไปละ
เออ
โหโดนกัน
อืมโอ
โดนกระดักที
ทั่วหน้า
เค
สองที
เออมากันอย่างนี้
เออก็โอเค
โอเคปิง
โดนกระดักคนละทีสองที
โอเคมาถึงกันแล้วใช่ปะ
มาแล้ว โอ้ชิตกูไม่มีนี่นะ
แม่มาแม่มาแม่มาไม่มีแท็บไม่มีแท็บ
ไม่มี ตีไม่มีตีต่อพี่บอยกูหลอน
เฮ้ยโดนครับโดนครับโดนสวนเลยโดนสวนโดนสวน
โอ้ยหลอน
พี่ระวังโดนตีพี่
โดนสวนมาเลยโดนสวนมาเลยมาเร็ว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 
ว้า
จุงมานี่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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้
พี่มา พี่พลอยไปไหนเอาวิ่งมานู่นเอา
อ้อมได้อ้อมได้ไม่เป็นไรมานี่มานี่นี่มานี่
เนี่ย
โอ้
โอ้สวัสดี
วิ่งได้
โอ้โหกูโดนตีสองหลอด ต้นยา
เดี๋ยวเราต้องไปไหน
กลับดิกลับกลับกลับ
มาตามมาตามมา
วิ่ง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 
มันไล่กูอยู่เนี่ยมันไล่กูอยู่เนี่ย
ไปทางไหนอะ
หลัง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 
มาดิเอ้า
มันไล่กูติดๆเลยเนี่ยโอ้
แม่งยิงจากจ่อตูดเลยเอี้ยพี่ปิดตู้เลย
ไหนพี่พลอย ตามมาตามมา
เนี่ยกูไปเอาของมาแป๊บนึง
วิ่งสวนมาเลยพี่พลอย
มีดาบดักด้วยนะ
โอ้ย
วิ่งสวนมาเลย
โอ้ย
เรียบร้อยโดนเนี่ย ทีบทีบทีบมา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 
งั้นพี่กดสวิตช์ก่อน
วิ่งสวนมาวิ่งสวนมา
วิ่งมาพี่วิ่งมา
พี่เหนื่อย
เร็วมาเร็ว
แกมี perk น้อยต้องทำใจ
โอ้ยกูจะตายห่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้
โอ้ยระวังเยอะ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 
พี่กดสวิตช์รอแล้ว
โอเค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 
กูใหญ่อยู่นะ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ผมไม่เจอที่ ผมไม่เจอที่เรียนตีเลยอะโดนรูทไปหมดเลย
มันเหนื่อย
เกมมาละ
เดินมาเดินมาเดินมา
แชร์ไม่แชร์นี่เลย
เดินมาเดินมา
ไอ้แท็บรีสองรอบไม่เป็นไรแท็บรีสองรอบ
มีสองคนเดินมา
เหนื่อย
ไม่เป็นไรรออยู่ อันตีมีปะน่ะ
ไม่มี
ตามมาแล้ว
เข้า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 
ตันแล้วตันแล้วตันแล้วไปไปไป พี่บอลโดนยับเลย
โอ้โห เฮีย
ล้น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 
เป็นไงพี่โปรแกรม X ตึงๆ
เล่นเกมนี้แล้วล้น
โดนกระทำชำเราไอสัตว์
โอ้ยโดนอยู่คนเดียวเนี่ยโดนอยู่คนเดียวปะ แค่โดนอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยโคตรน่าสงสารเลย
นั่น
ช่วยอะไรไม่ได้
นั่นแหละ
แรงบีโดนทุบอยู่คนเดียวเนี่ย
ผมช่วยอะไรไม่ได้ครับ ผมช่วยอะไรไม่ได้ครับ
คือเมื่อกี้พี่แวะ ไปช่วยหลายรอบมากเลยเว้ยแต่มันก็ไล่แต่แกไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
เมื่อกี้ผมช่วยอะไรไม่ได้เลยเว้ย
ไอ้เหี้ยโคตรน่าสงสารเลย
ไอห่านี่
โคตรน่าสงสารเลยเมื่อกี้ผมแวะไปช่วยพี่ตั้งหลายรอบแล้วเว้ยเสียสตันไปตั้งหลายอันเลย
แล้วแบบมันวิ่งแต่หาพี่ตัวเดียวไอ้ยสามตัวพี่ยืนอยู่แบบ
ใช่
เฮ้เฮ้เฮ้
ขนาดคนอื่นมาวิ่งข้างพี่มีเฮียแม่งสามตัววิ่งไล่กูไอสัตว์
คนอื่นมาวิ่งล่อให้แม่งก็ไม่ตามเนี่ยมัน ทุบแต่คนที่วิ่งเหนื่อยง่ายเว้ย
เออ
เออผมพวกผม
กูก็เหนื่อยเหนื่อยเฮียเหนื่อยเหนื่อยโอ้ย
เพราะฉะนั้นพี่ อัพ